บันนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่32ตรงกับวันที่11ธันวาคมพศ2568ข้าพเจ้านายวันเฉลกุลาภาพหารหัสสองสองศูนย์ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์สวัสดเป็นพุทธยุคบูชาธรรมบูชาสังฆาบูชาและเป็นอาจารยยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุลงหลวงปู่บุญเดชหลวงปูดด่สิรานตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเชิญจุด,ดาเจ้าทั้งหลายโปรดจองมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรันตนตไตยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาทให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัรยายมนต์ต่อไปหนดสวดชุมนุมเทวดา มันตาจุกวาลเทวตวัตตากัจจานุเทวตาสัาธรรมังโมลีลิลาสัสสุนันโตสกมกขะทังสัะเท迦เมจารุเบชิลีสิขะลาเทเจจันติเกวิมาเนติเพลตเทกามีตารุวันนาขะหัเนเทหาวตุมหิเตหุมมาจายันตุเทวาชละสะลาวิสมียะกาคันทปนากาติทันตาอันทิเกยังมุลีวะลาวะจานังกะทวโวเมตุนันโตธรรมมัททวนากาโรยมะทันตาธรรมมัททวนากาโรยมะทันตาธรรมมัททวนากาโรยมะทันตามาสวดน้มังกรสิทธิคถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมุตสสะจะกิริยกะถานัตถิเมตานังอัญยังพุทโธเมตานังวะลังเอเดนะสัจวัจเจนะสุติเมหุตุสัพพทานัตถิเมตานังอัญยังธัรมโโมเมตานังวะลังเอเดนะสัจวัจเจนะสุติเมหุตุสัพพทานัตถิเมตานังอัญยังสังโฆเมตานังวะลังเอเดนะสัจวัจเจนะสุตสติเมหุตุสัพพทาน สวนมหาการุนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุนิโกนาโถอัตถายาสัพพะปานินางบูเรตวาบาลมีสัพพะปัตโตธรมบทที่มุตตมังเอเจนะสัจวัจเชนะมาหุนตูสปัวามหาการุนิโกนาโถอิายาสัพพะสัพพะปาณินางบุเรตวาบาลมีสัพพปัตโตสัมบพทีมุตตมังเอเจนะสัจวัจเจนะมาหุนตสพูปัตวา บทสวดมหาสมัยสวดเอวอมเมสุตังเอิกังสมะยามะกวาสเกสุวิหารติกปิละวะโทธมิงมหาวัเนมาตาปิโกสังเทนะต่งติงบันจะมาเหตเตหิภิโกตเตหิสัพเพเอวะอรหันเตหิสัจเตหิเจโลกาธาตุหิเทวะตาเยปุเยนะตันนิปริตาอนติประกวันตังทศนายาภิกขุลังคันจะอัตโขจะตุนาสุทาวาตกาอิฆานาเอวานาเอตาทโหติ နယံခောဘဂဝါတေဒုဝိဟနာတိကပိလဝတုတေမင်မာဝနေမာတာပိကိုသံဃေနတတေမဇ္ဈဝတေဟိភိကုတတေသဗေဝအလဟံတေဟိဇဒိဇောကအာဒါတောဟိဒေဝတာယေဘူယေနာသနေပိတာဟောတိဘဂဝန္တောသဒ္ဓနယေភိကုသံဃံခံချာယံနုနာမယံပိယေနဘဂဝါတေဒုမသံဃံယမဥပသံဃမိတဝါဘဂဝတောသန္တိေအတ္ကျေကာထာပါသယမတေရကောသေဝတ္ထာဒုရယသာပိနမပါဠဝဘူဇောသမသိတံဝါဘာဟံပဒါလေယပသံတိတံဝါဘာဟံခ အမေကျေယေအေဝေမေဝသဒါဝေဆိုတေယေဆိုမန္တလာဟိတာဘဂဝတောဘူဇာတောပါတုလဟုအာဓခေါတာเทวတာဘဂဝတံအပိတဝါเท దవ เอกမန္တังအထังสุเอกမန္တังอิธิตาโฆเอกาเทวတာဘဂဝတောသန္တိเกဤမံခာတံမပါစီมหาสมยောปมาณนตมิงเทวกายาสมาคาตาอาคาตัมဟာဤมังธรรมสมยังทาพิดาเยวะอปลาธิฐะสังคันเตอัทခโวะบลาเทวတာဘဂဝတောသန္တိเกဤมံခာတံမပါစီตถาภิกขโว อมาทังครั้งสุดติดตามอัตนออุจุกมังครั้งสุดสาลธีลเนทันนิคะเอตวาอินทริยานีลกันติปันทิตาติตะละโกอะบาละเตวะตะวังวะตะรันเจอีมังฆาธัมมะปะฏิเจตวาเกราังเจตวาบะลีกังอินทขีราอัจจมะเมตาเตจะรันติธาวีมะละจักขุมตะสุธันโตโซนากาติอะกโธตะวะลาเยวะตาพะวะโตสันนิธิเยอีมังฆาธัมมะปะฏิเยเกติโพตังกาลัง ก็ตาเสนะเตะคำิสันติอ่วายาภูมิปหายามันสังสีหามภะเสวะกายังบริโภเลสันติติตะโกภะกวาภิกุอามันเตติเยปุเยนภิกขเวตาสาธุโลกาสาสุถุเทวะตาสันนิปริตาหุนติตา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 งศาสนาโยภิกขุสังขัญจะเยปิเจภิกเวาเทสุงอัติธรรมทานางัลัมโตธรรมมาธรรมพุทธาเอสัมปิปภะวันตานังเอยวเยวะเทวตาสันนิปริตาเออเทสุงเอยะตาปิ မဟံအေတဓာရဟိယေဘိတေတိကောယေဩဘိသံတိအနာကသမတနာမလဟံသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါတေသံပိဘဂဝန္တာနာံအေတဘလမာယေဝဒေဝတာသန္နေပရိဒါဩဘိသံတိသယတာဘိမဟံအေတဓာရဟိအာတိကိလမိပိကဝေတေဘဂာယနာနာမာနိကိတေယသမိပိကဝေတေဘဂာယနာနာမာနိသေတိသမိပိကဝေဘဂာယနာနာမာနိတံသုဇာတာသာသုခံမနတိကလောတ ทาที่ท้ามีทเอวัมพันเตทิโกเตปิกุบัคขวัตุตัจจัดโสสุมาบวาเอตัตะโวจะกสิโลกมโนจต้ามียันตาบุมาตัสสิตาเยสิตากิริคัมพลังบะหิตตตาสมะหิตาปุชุที่ห้าวันลีนาโลมหังสาพิสัมปุโนโอตาดัมมานาสาสุตาวิปัสสันนามานาสาวิลา โยวันจะสะเตยยตวาวเนกะปิละภาโลเวตะวะมังจะเยตะลาวะเตยสะนเนระเตเทเถวะกะยาอภิกันถาเทวิชานาตาภิกะโวเตยจะอัตตัปปมะกะลุงสุตะวาพุทธัสสะสัตตานังเตสัมปะทุระหุยานังมนุสสานุสัตตานังอเปเกสะทัตมัฏฐัพภูงสัตถาตังอัตถะ อาแต่เลงเาเกาตานัมโนานมัทธสูงอเปเกนั้นมทักคุงสิตาตบาพุทธาอาุงตังจาตาปิญญาญาวะวคคิตาวานัจจกุมาตโตอมนติตตาสาเกตานเลนเทวะกายะวิกันตเตวิชานาาิกโวเยวหังิตยิมีกิลาหิอนุปโสสัตสหสาวขาุมากปลลาวัฏวะอิทิมันตชุลิมันตวนวันตในโมตมานาภิกามุิณปิเวันนงจาหัสสาเยมาว่ายขันันตวานโตอิติมันตชุลิมันา ภิกาบุพิคุณสมัยตงวานสตาดีลาลาหสายกานนวนิโนอิทิมันโตชิริมันโตวนวนโตโนมโนมานาภิกาุพิคุณมยติงวานงจเจเโซลาสตวหสายกานนวนิโนอิทิมันโตชิริมันโตวนวนโตโนมโนมนาภิกาุพิคุณงสมตงวานเวทามมตาปัจจาตตายกานันนวันนนอิทิมันโตชิิมันโตวานวันโตโนมโนมานาภิกาุพิคุ นะคารงานบรรจิลูปะสิคุณมิโรชอาตัวทปะกสมทว่านางบรมบาจะิตั้งราชาสตาร์ททประธานันทันางอาิตปติมาราและสัมทศตัปิตสบาวันเชนะมาบามบลาอิทิมันจะช่วยมันโดนวันมันโดยสิมต้มมาลาพิกามุฟกนนางมที่วานางวิติันจะติตังราชารรูนเตประสังคพันธ์นางอาทิปติมาราละสัมทตปิตสบาวันเชนะมามามบลาอิิมันจะช่วยมันโดนวันนันโดยสิ่งโน้มน้อมมาลาพิกามุฟี ต่อตัดป anyway, um ีตัดป there ่า <un> ฉ <movie movements> ันนำมาหาบาลาอิทิมันตัชื่ิมันตววันันโตัวใสนมันตมานาบิกามุมิคุนังบมีจิว่นังตาลันจัดทีสังราชกุเวโลตัปาัดตียักขงนังที่ปิัติมหาราชายาสายสบุตรตัดปตัดป่าฉันมาหาบาลอิทิมันตัชิมันตววันนันวตันมันอมาหนาบิคามุบิคุนังกับีรมงวานางบุรมันีตาลโตอาิเนะวิโลจน์นักกบุตรปิเมนวิโรบาโกุเโลตาลันที่สังตเว ဧသံမာယောမာယာတိဝိနောသာသာသာကုဝံကြဏိကာဒတ္တာဘာယာကုဒေတွဝေတံနိဝိပူဇာဝိပူသာသာနန္နမဇန္ဓနောမသမစေတောကြညုံမန္တုနိမန္တုကြဘာနာသောပမညောကြသေဝသောသောကြမဒလိจิตာဇေနောကြကန္ဓဖိုနာရောလာရှားဇနောသဘော อากูปัญจสิโกเจว่าเต็มพ่อโลสุริียว่าจะเอ้เจเจจนเจจาราชาโนวันทัพปาสหาราชูพีโมทัพนาภิกขมุงพีกุณังสังติมนังอัตากูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจจกะอัมพะลัสตาลาอาภูปายาคาสหาราติภิยามุนาสตาลาทัจอาภูนาคายาสติโนอิลาวโนมหานโกทบคาสมิติมนังเยนาคาลาเสสหัสหลาติทิปพาชิตาปักจีวิสุทัจจโกเจหะยัสสะเจวะนามาสัชะปัสสาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภัยันตะตา นาคาลาชานะมาสิสุปันนาตเตมมะกาสิพุทโธสันหหิวาจหิอุปะให้ยันตานาคาสุปันนาสารมะกังสุพุทธังสิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาเอาตะโลวาสาวาเตเตอิทิมันโตยัสติโนลาลกันชามหะพิสมะอสุลาธานเวขาสาเวปายิเดสุจิติจะปะฮาลาโทนาบุชิสาหะสะตันจะปะลิปปะลิ อะลิขุตตานังสัพเพเวโลยนามกัสสนาอิตาวาพระลิงเสนางอลาหุภัสสามุปาสามุงตามโยธานีปัตทันเตปิคุณังสัมิติงวะนังอโูจารเทวาปัธมีจารเตโยเตโสวายโยจาคสามุงกัลุณาวัลุณาเทวาโสโมจายะสัสสะสหามตตากรุณากายานิกเมตตากรุณากายิกาอากุเวเทวาญาจสริโนทัศเตเตถัศกายะสเปนนาตตวานิโนอิทิมันโตจุลิมันโตวานวันโตเจเทโนโมธมานาวิกามุปิุณังสัมิติงวะนังเวนุจารเทวาตาลิจาร อาสมาจตุเวยามาจันทสุปันิจาเทวาจันทมมาคูปุลกิตาสุริยะสุปันิจาเทวาสุริยมาภูปุลกิตานักขานิภูลกิตาวาคูมันทาวาลาหกาวาสุนางวาสโวเสตโตโกปากาปุรินทัตโตสัจเจเทระตากะยาเปนานตตวานิโนอิทิมันเตจุลิมันโตวานันโตเตจุลิโมตมันาภิกามุบิวนาบิลิมวนาหตาคูธาคูเทวาชาลมากทีสิกาลิวะลิทักกาจโลชาจะอามมาปุภะนิพาสิโน ဝါလုနာသာဟာမန္တာအတုဒါတအနေဋ္ဌကာပြေရိယရုတိလာခွာခွာဝနေသိနောသေဒေတသရသစေတေထတတကာရာဘေနတဝနိနောအိတိမန္တေချူတိမန္တဝနမန္တေနောမနမနာမိကမုန်ဘိကုဏံငမတိဝနံ มานามหาสัมมนามนุสนามนุสสุตตะมาหิดเทคิดทาปัโทสิกาอากูอากูมโนปัโทสิกาอาชาคูหัละโยเทวายะชาโลหิตวะสีโนปาลละคามาหาปาลละคาอาคูเทวายะชาสีโนสทเสตเททะละทากายาสเปรนัตตวานิโนอิทิมันโตชุลิมันโตวันโมันโตใส่โนโมตมานาวิการมุบิกุนังสัมปิิงมุนังสุกตายาลุมาหะลุนาอากูเอกานาสาสะหะโอชาตะกายหาบมโมพากูเนเทวาวิจักขานาสัทธามัตตาหะละขจามิสักกาจายาสัีโนอะไรยังอาขาปัชุนโนโยทิจาอเบวะ အတေတ <g kaha> ေတေတာသသသာကာယသပေနနတဝနိနောဣတ <yapmış> ိမန္တဇုတိမန္တဝနဝန္တေသေနောမနာဘိကံဘုံပိကနာငမတိဝနာငေမိယတသေတယမကတ္ထကာကြယသတိနောနပိတကာလာမထေထာโจတိနာမကြအာသဝာနိမာလာတိနောအာကူအာသဖို့ပါဠိနိမိတအတေတေသတတာကာယသပေနနတဝနိနောဣတိမန္တဇုတိမန္တဝနဝန္တေသေနောမနာဘိကံဘုံပိကနာငမတိဝနာငေမိယတ อตฺเตเตเรวานิกายาลภเณนตวานินอนามํวยเณอคญุเญเจญเยสติสาสหภาวุตฺตจามมคฺคีลังโอคตินมนาลวํขเกโมขาตารํอนากญญังภาอทิตาติสุปมาปรมโตจกุตฺตาอิติมโตทหานธนํกมโลทิตโตจโภคคํกมิติงวนํกมโลกนํมหาปมมหาบิติติเตจะอุปภาณโนสุริมนโตวิโตมกาโยเยสติโสเต50ดาอิสละโพ ปเจกวาสวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจาศเพียิกันตาสินเตเทเวสภามเกมาลาเทนาภิกามิปัสสากันหาสามันติยังเอตถะพันถะถะพันธะถาลาเคนะพันธามัตุโวสมันตาปาลิวาเลถามาโวุจิตาโกจินังอิติตาธรรมะเทโนกันหาเทนังาเปสียิปาลินาตละมะมาหจัสรังกตวานะเพลาวังยัตถาปาวุสโกเมโคสนานโตละสะวิชุโก ธาโทปัจุธาวัตติสังกุตโทอัยยังวัเสตัญจาราวังปิญญาญาเพราะว่าคิดตัววันจักขุมาตโตมันจะยิ่งถ้าเทวเกศา้าวเกสาสนาเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานะธาภิกโวเทจาราตบรมกุลงสุตวาพุทธสาวเทวทังวีตาลาเทหิปากามุงในทังโนมัมปินิชยุงสัมเพริวิจิวิจิต่สังขามาพยาจีใดเศสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกาเตชะเนสุจาติมส่วนจุลละจุลละชัยประกรณ์ นโมเมพุทธะเตจัสสาวรตนะตัยยะธรรมิกาเจชะประสิทธิประสิเทวานารานาลานาลายะบัลลเมสุลาสิทธิปมาจะอินทาจะจะโตโตกาทำปีนักกะสมุทสาปูตุงขังคาจะสำพมสัพพมัชยยะประสิทธิพระวันตุเจชยยะชยยะธรณีธรณีอุจติอุจตินาทีนาทีชยยะชยะฆ่าคนละตัวละนิใสนิไหลใสใสเสนนะเมรุราชผลนรสีชยยะชยยะทำปีละสงปีนาคานาเทนทะนาที วิสาจะปุตตะอาลีชยยะชยยะทุนนิมิตตาโลกีชยยะชยยะสิงทีสุขาทานะมุขชาชายะชยยะวะลุณะมุขสาตาชยยะทยยะจำปาทีนาพระนุลคันศกชยยะชยยะคัจชคนะตูรงสุกะละผู้ชงสุยหะาพยักคฆ์ตีปาชายะชยยะวะลุณะมุขยาตาสิทะชิตะเสนาลีปุนะสุตินรดีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธรณีตะเลตตาชุตสุชายาชยยะทยยะธรณี สันตินสัตตาสยะสยะมังคละลัญญาภาวะเกยะสยะวัลุกวัลุนนะยักเถยะสยะลักษเสตุละผู้เตชาสยะสยะตุเมนทาขานาสยะสยะลาเจสยะสยาลาชาทิรัสสะชัยสยะสยะปัทถวิงสปังสยะสยะอรหันต์ปัจเจกภูตพระสาวังสยะสยะมหิสุโรอะโลหาลิเเทวาสยะสยะพมมาสุลักโขสยะสยะนาโควิรุณหะโควิรูปภะโขจันทิมาราวิ อินโธจัเวนะเตโยจัโกเวโรยวะลุโนภิจะอัติวาโยจะบัญชนโหพุมาโรทัตตาลัตถโกเทอัตสาละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสอาทธโยอิสิโนอัตสาวกัสภะไยะราโมูพระวันตุเตยะยไยะธรรมโมจะสังโฆจะสัปปะโรจะายะกังเยเตนะายะเทเตเนะายะโสติพระวันตุเตเทเตนะพุทธเตพุทธเตเนะหุนตุเตยายะมังคลังไย โยปีพุทธศสตริมตยังมรัสศัพาปิมโตปราชโยโขยมบทที่มันเทโมทิตายยตถาัมมะขนเหตุทนยโยปีพุทธศสตริมตอยังมรัสะัพท์ปิมโตปราชโยโขยมททีมันเทโมทิตายยะตถาอิทาขนเหตุทนยโยปีพุทธศสตริมตยังมรัสศัทาปิมโตปราชโยโขสยามทที่มันเทโมทิตายยตาเปวขนาเหตุนยโยปีพุทธศัตริมตยังมรัสศาปิมโตปราชโยโขสยมิมันเทบมทิตาชยยตถาสุปันนะ อานามมเหสีโนชายโยปุทสตรีมัตโยังมราสจะปปิมัตโตราชโยโกระมุิมันเถปะมุทิจายตะตานะนาคาข้านามมเสีโนชายโยปพุทสตรมัตโยังมราสจะปปิมัตโตราชโยโกระมุิมันเถปรมุทิายตสสพรมะขานามมเสีโนจยันโตโพธิยาภูเสักพายานังนานทิวัตโน เอวังตะวังวิชโยโหทิชยสุสายะมังคะเลอาปาราชิตาปันลังเกสิเศปทาวิโกคะเลอะทิสเกอภิเสเกสภะพุทธานังอะคคปโตภโมทัตติอุณักอุณักตังตังสุมาขังลังสุปะปาตังสุติตังสุขะขะโนสุมุตุโตจะสุยิปังคัมมะจาริสุปตาคินังกายะกำมังวาจางกำมังขะปตาคีนังปตาคินังมโนกำมังปันนิจิเตปตาคินางปตาคินานี้กัตวาระบัน ตัดเถระทักทีเนเตตัดถารัตธาสุยตาวิรุณหาพุทธาสัตว์เนอะโลค้าสุยตาหอนทะนะฮะสัพเพบิยาติพิวุทธันตุคนโตเยเทวาตรมิยุธาเนออาทิตกาตาธีกาโยกาสตตาโอโตสุยตาโอโตสัพพะัทธาหลักขันตุสัพพะสัตตานังหลักขันตุชินะาสาสนังยากาคาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐาสุยุตตคาเลปาวัชสันตุวัสสังวัสสาวะลาหะ กาโลคาจุป,ปัทะทวาเตสังนิวาเลนสุจัสสะป,ปะทากายาสุขังเจตสุขังอรหันตุยัตถารหังบทสวดธรรมนิยามสัสสตังเอวาเมสุตังไอกังสมัยยังภควาสาวัติยังวิหารติเชตะวะเนอนาหากินทิกัตตะอารเมตตะขอภควาปิขุอมันเตสิปิขะโวติ พระทนเตเสเตเิโกภขคืวัโตบัจจโตธุลุคืวัเอตตะทวจะอุปทาวาภิกขเวตตาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังวิตตาวะสาตาตุธรรมะทิจตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติสังตตาคโตอภิสัมพุชิติอภิรัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวาอจิกเตเตเสเตติปัญญาเปติปัญทาเปติวิวาลิติวิภาชติอุตานิกรุติสังสังฆารานิจาติ อุปทาวาพิกเวตาตาคาตานังอนุปทาวาตาตาคาตานังพิตาวาตาตาตุธรรมทิฏฐาธรรมานิยามตาสเพสังคาราทุกาติตังตาตาคาตวอภิสัมพุทธสติอภิสมิเตอภิสัมพุทธจิตตวาอภิสมิตตวาอจิภะเตเทเศรษฐัญญชเปติปัญชเปติวิวาลติวิภัสติอุตตณิรรโรติสเปสิสเปสังคาราทุกาอุปทาวาพิกเวตาตาคาตานังอนุปา ปาทาวาตถาภตางทิตาวาตาคาโตธรรมทิตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตาจัตถาคตโตอภิสัมภูรุจติอภิสัมเมติอภิสัมภูชิตวาอภิสัมเมิตาวาอจิขจเตเตเสติอัญญะเปติปัญชาเปติวิวาลลเตวิภัสติอุตานิกโลติสัพเพธรรมานัตตาติกิทะมะโวจ่าอกวาอตตมนาเตปิคูปะวาโตปาสิตังอาภินานทุนติ ปสวดปฏิเสธกับรักษาอติตฐงนานวาขเมยยะนับปฏิสังเถนาคตางบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พะบึงเบาหวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั่นแต่ทีทำปฏินันตางอปปัตันจะอนาคตางสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วจะเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมรักษาธรรมวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตางวิธามะโนนะรูปูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นแย่ยกินแจ่มให้เง่งแง่งก่อนแกนขอกรวดพระบุญอาการเช่นนั้ อาเจวังกิจจิมาตพังโกฉัญญามรณังทูเวความเปลี่ยนเป็นเกียรติที่ต้องทำในวันนี้ใครแล้วจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะอีโนสังคารันเตนะมหามหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสำหรับเราเอวังวิีาริมาตเปียงโอรัตมาตันทิตังตังเวพาเตก็ล้ตัเตสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเลียบูมีความเปลี่ยนอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการต่างวันก่อนเกิดว่าผู้เป็นผู้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสัง เวขาปัดจะเวคณะสเพสังฆาราณิจาสังขารคือร่างกายิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดต้องเี่ยนมันไม่เลี่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัสเพสังฆารทุกขาสังขารคือร่างกายิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดต้องเี่ยนมันเป็นทุกตนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมานัตตาทิ้งทั้งหลายทั้งมวงทั้งที่เป็นสังฆาและมิจาสังฆานทั้งหมดต้องสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าของตนของเราอทุวางชีวิตตายชีวิต ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวนันมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวส,สังมะยามาลิกับปังอันเราจะพึมตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานางเมชีวิตทางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตทางเมอันิยะทางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอีนิยะตางความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชยอายังกยโยอาจ,จีลงังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเป ตวิญญาณโอัแนปสัสสาววิญญาณจุดโทอันเขาถึงเิอแล้วอธทิเสสติจากนอนทับปัะทะวิงถึงมันดินกาลิงกาลางอีวะปปะดนด,ดังว่าท่านหมาและท่านผืนนี้รับทางหาไปเยไม่ได้นิจาวตะสังาราสังขาราทั้งหลายไม่เลี้ยงหนาออุปาทะวะยะธรรมนิโนมีเก,มมเกิดมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเ่อดเป็นไป,นเ,ปนเป็นธรรมดาอุปปจิตตะวานิรุจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับปไปแต่สังมุปะสมุุโขความเข้าไปสงบแล้วงามสังขารทั้งหลายเป็นิสุขอย่างยิ่ง สเปสตตามาลันติจะสัตว์ทั้งหลายบางปวงก,กำลังตายอยู่มะลิงสุจมะมาลิสเลที่ตายแล้วกำลังจะตายเตตะเทวห่างมาลิสามิเราก็จกตายอย่างนั้นเหมือนกันนติเมเจตสั่งเขยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <c oughs> วสุวิเมตายังกิติยังกินจิกุสลังกำมังสเปหิฮะเตหิ ตัง้งบุญยังโนอัมนุโมทันตุคุณังตุคนโตเยเทวาอัศมิงทาเนอธิคตาธิขาโยกาคตาหนตุคือตาหนตุทุกขาวมุญจันดุมาตาปิตาสุอตาหนตุทุกขาวมุญจันดุสัพเเยติกาคือตาหนตุทุกขาวมุญจันดุสัพเเยติกาคืสุปิตาหนตุทุกขาวมุญจันดุสัพเพยปิสาสัพเพยยขา เบปตาตาหตัวทุกข์มุนจันโตสัพเพอัจริยุปัจจายะตาหอตัวทุกข์่าวมุนจันโตสัเพนักัดตาตาหอนตัทุกข์่ามุนจันโตสัพเพเอวาตาหตัทุกข์่ามุนจันโตสัเพสมาธินางสมิจันตุโวสวดบูชาลวงวดนะโมพุทธิสัตว์การติมัยติภะวานะโมพุทิสัตว์การติมัยติภะวานะโมพุทธิสัตว์การติมัยติภะวะสดดปฏิทานคาถา ยาเถวตาสันติวิหาราวาสิณีทูเพฆาเลโพธิฆาเลแต่ห็นแต่เห็นตาธรรมตาในน้ำพระวันตุติพระวันตุติปุชิตาสติงกโลนเตหาวิหารามันทะเลเทลาจะมัญชานามกาจะบิขาโวสารามิกาฐานะปะเตอปัสสกาอามาจเตสานิ้ก็มาเจสลาสัปปานะปุชาวิอตาพระวันตุติเลาปูชาเยปิจันทัศน์มบรสังเส พรชาตาอัตถาวปปาติตกานิยานิการธรรมะวาลาภปิติเจเตสัพเพปีทุกขสกฤตโยตุอังคยังขาตุตีลังตัตังธรรมโมธรรมะเทลาจะปุกัลลาสังโฆหุตุธรรมะมาโควาอัตตายาจาริยาญาจะอามเหตุล้วก็ตุตันธรรมโมสัพเพปีธรรมะจาริโนวุติสิงสัมปะปุเนยามะธรรมเมอาลีปเวทิตาศาสนาหุนตุสัพเพปีปานิโนวุสสะศาสนธรรมมาอาลังเบเวจันโต กาเลเทวปวัสตุวุติภาวายะสัตตานังสมิตังเนตุเนทนิงมาตาปิดาจะอัตจรรย์นิจจังลักขันติปุตตานังปุตตากังเอวังทำเมนะราชาโนปะชังลักขันโตสัพพทาบทตดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกัปตาจะนิโสวะโสกาหุตโตสัพเพปิปานิโนเอดาวตาจะอาเมหิครับสัม สัมปะทางบุญยะสัมปะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติจิติยาทานังทัตทานตุสัจจะยังสัตถายังสีดังรักขันโตสัพพะทาภาวนาพิจตัโมตุขัดฉันโตเทวตาัตตาสุบดุสัตุมังคนขาถาโหนตุสัพพังตุมังกะลังลักขันโตสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโติโหนตุนิลันตะลัง หนุตูสัพพะสมังขะลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโถนตัวที่หนุนตู้นิรันตลังหนุตูสัพพัะสมังขะลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะกับพะสัมปะสังฆานุภาเวนะโถนตัวที่หนุนตู้นิรันตลังสัพเพพุทธาเปรลบุตตาปรเจกันันจะยังพลังอรหันตานันจะเจนนิรันดรธรมานาวิสุปโสรสัพเพพุทธาเปรลบุตตาปรเจกันันจะยังพลังอรหันตานันจะเจนนิรันดรธรมานาวิสุปโส สัพเอพุทธาวรัปะตาปิเจกานันจะยังพลังงานฐานฐนจะเตนชินาลกขรมมันดำมิสัพโสสัพเอพุทธาวรัปะตาปิเจกานันจะยังพลังงานฐานฐนจะเตนชินาลกขรมมันดำมิสัพโสสัพเอพุทธาวลัตปะตาปิเจกานันจะยังพลังงานฐานฐนจะเตนชินาลกขรมมันดำมิสัพโสสัพเอพุทธาวรัปะตาปิเจกานันจะยังพลังงานฐานฐนจะเตนชินาลกขรมมันดำมิสัพโสสัพเอพุทธาวลัตปะตาปิเจกานันจะยังพลังงานฐานฐนจะเตนชินาลกขรมมันดำมิสัพโสสเปืพุทธาวรัตประตาปิเจกนันจะยังพลังงนฐนฐนจะเจนชินาลกรมันดำม ด้วยอํานาจแห่งบุญกุศลนที่ข้าพเจ้าได้สวดถวายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมพระอุทิศวัดเป็นพระท่านกุศลอได้สำเร็จพระนางเจ้าสุรษฐกิตพระบรมราชินีนาถพธิบรมราชินีนีพันปีเหลองเพื่อเดียกเิวันกาลัยขอที่สองแห่งบุญกุศลนี้ยงเป็นสำหรับสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เสียค่าต่อดภัยจากทุกสลโรคภัยอันตรายทั้งบวงให้มีแรงได้ด้านชีวิตฉั้นธมะที่บรรพช่อมันชอบทำเพราะว่าไม่มีคนอยากยั่วยุขออยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสรรมะที่ตั้งมั่นในธรรมคลำสอนแห่งองค์ มเดินมาสัมมาสัมพุทธเจ้าสมนัตอยู่ในความดีงามตลาดกาลนานาติทางขั้วเทพเดวดาทั้งหลายผู้ได้โนมทนาสาธุการในบุคกุศลนี้บทประสิทธิ์ตาพร้อมทรงอนุภาพแห่งมงคลไป็นวัตถุมงคลพระผิดาจก็จะถือทั้งวายตายและวายดาวนำถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งงโมเดได้จัดสร้างเพื่อให้เบี่ยมลึกพุทธานุภาพเป็นวันว่างและดินฐานอนุภาพออกจากศิลธนวยผลให้เป็นเจดีย์มงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเจริญ